นี่ก็ผ่านเหตุการณ์มาเกือบสองเดือนแล้ว วันนี้ผมได้คิวช่างระดับตำนานที่หลายคนรู้จักก็คือช่างแอร์ในตำนาน เฮ้ยไม่ใช่ แต่นี่คือช่างมันเถอะแต่การันตีว่าคลิปนี้ฮาแน่นอนไปดูกัน
โอ้ยแบบนี้จะไหวแล้วเนี่ยโอ้ยไม่เอาแล้วไปทำแล้วเสียหน้าหมดแบบนี้ไม่ไหวกลับมาแล้วเบอร์เบอร์ไปแล้วยาก
เอา เอาเฮ้ยเอาจริงช่างโอ้ยผมขอร้องทำให้ผมเถอะ เอ้ยเอ้ยช่างไปช่างไปอย่างนี้ไม่ได้เด้
เออไม่เอาไม่เอาเอาแล้ว
เอา เอา สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ปิครับผมและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะฮะย้อนรอยเหตุการณ์แผ่นดินไหวมาถึงวันที่ผมจะต้องซ่อมห้องนะทุกคนซึ่งช่างมาแล้วหลังจากระยะเวลาผ่านไปประมาณสองสามเดือน
ตึกถล่ม จ้างช่างมาแล้ว จ้างช่างมาแล้ว
ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปผมมา อี พี ที่แล้วก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่ามันพังลึกขนาดไหนหรือว่ามันหนักขนาดไหนนะผมก็จะพาทุกคนมาดูพี่ชื่อช่างแล้วผม
ช่างสุคน
ช่างสุสุพล อันนี้วันเดียวเสร็จไหมพี่หรือว่าต้องสองวันอ๋อ
เสร็จเสร็จครับทั้งห้องในวันเดียวเสร็จ
เอาเหรอวันเดียวเสร็จพรุ่งนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
หนักหน่วงอยู่ เดี๋ยวเราค่อยๆดูเก็บรายละเอียดทีละจุดเรามาดูว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะบอกว่าทางห้องผมเนี่ยโดยสรุปเนี่ยกี่จุดเพราะว่าหลังจากคลิป อี พี ที่แล้วใช่ไหมพอผมได้ถ่ายลงไปใช่ไหมทุกคนปรากฏว่ารอยยังไม่ครบนะฮะยังมีอีกหลายรอยที่ผมไม่ได้ถ่ายซึ่งเดี๋ยวเราจะมานับเลยว่านี่คือรอยที่หนึ่งนะแต่ทุกเช้าฮะไม่ว่าจะยังไงนะก็อย่าลืมครับเวอินครับของดีที่ขาดไม่ได้นะฮะทุกคนขอเก็บเนียบๆนะช่าง
ครับผมมืออาชีพแล้วแหละมืออาชีพแล้วแหละ
มืออาชีพเลยแหละนี่อ่า
อยู่ด้านนี้มายี่สิบกว่าปีแล้ว
นี่ ยี่สิบกว่าปีฮะ
มืออาชีพเลยแหละ
มืออาชีพมืออาชีพ
รับเหมาทั่วกรุงเทพ
อู้แสดงว่าช่วงแผ่นดินไหวนี่ก็
ดี ที่ได้เข้าเพราะว่าช่างเขามาชุดก่อนเขาทำไม่ได้ไง เขาเลยไม่เอา
อ๋อ เฮ้ยช่างนี่ใช้ได้ป่ะเขาบอกว่าเขาเป็นมืออาชีพมาทำมายี่สิบกว่าปีนะ
มืออาชีพจริงๆไม่ใช่พูดเล่นนะ
โอ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยคนเนี้ย
อ่าฝีมือนี่
ฝีมือนี่กระบี่มือหนึ่งเลยป่ะช่าง
ใช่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 
คือคนนี้นี่ทาปูนนี่แบบคนอื่น
งานสกิมแบบจบอยู่ทุกเตียงอ่ะไม่ต้องไม่ต้องขัดเลย
อ่า อ่าใครเคยจ้างช่างท่านนี้ก็บอกผมด้วยแล้วกันที่
งานไม่ผ่านไม่เอาตังค์
นี่งานไม่ผ่าน
เอาเรื่องจริง
เออเอาทุกคนเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวพอเขาทำเสร็จครับผมบอกว่าพี่งานไม่ผ่านเขาไม่เอาตังค์เราทำฟรีช่างทีนี้ผมถามหน่อย
ไม่ใช่พูดเล่นนะ ครับผม
แล้วอย่างนี้ตอนแผ่นดินไหวช่างก็รับงานเต็มเลยดิ
ใช่
ก็รวยเลย
ไม่ <laughs> พออยู่ได้
อืม เอาเอาเอาจริงช่างรวยเลยปะก็รายได้ดีอ่ะ
จากอาชีพนี้มาแต่ก่อนนะสองตายายนี่จากคนที่มีอะไรนะ
อ่า อ่า
มารับงานนี้จนมันมีบ้านมีรถเป็นของตัวเอง
ใช่เหรอ
จริงพออยู่ด้านนี้ยี่สิบกว่าปีเลยไม่เอาอาชีพอื่น
อ๋อคือลุยแต่อันนี้อันเดียวเลย
ครับผม skim coat แต่งเปลือย
สกินโค้ด
ผิวบางอย่างเงี้ย
อ๋อ
อาชีพแบบว่าตกแต่งภายในงานสถาปัตย์
อ๋อ
อยู่ด้านนี้มาเป็นมืออาชีพเลยไม่ใช่เป็นอย่างอื่นนะ
จนมีบ้านมีรถ
เออ
หลังนึงนี่กี่สิบล้านนะเนี่ย
ประมาณโอ้ยประมาณล้านกว่าเอง รถก็ประมาณล้านกว่า
อ๋อ ล้านกว่าแล้วเฮ้ยเป็นคนที่ไหนทำไมต้องกว่ากว่า
คนเหนือเจ้า
อ๋อคนเหนือเจ้าเดี๋ยวมีแผลไหนที่ผมทำได้ลองให้ผมทำได้ไหม
ก็ได้
นี่ เออเดี๋ยวผมจะลองซ่อมเองด้วยมือผมนะเออเดี๋ยวผมหารอยแบบผมขอรอยแบบเด็กน้อยอ่ะ
ได้ได้ ครับผม
เดี๋ยวผมจะลองทำเองสักหน่อย
เป็นเป็นตัวอย่างเนาะ
ใช่ใช่
ลองลงลงมือทำว่ามันลำบากขนาดไหน
เออจะได้รู้ได้รู้แหละเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกข้างนอกเขาทำอะไรแผลนี้ใหญ่ค่อนข้างใหญ่พี่เข็มเก็บรายละเอียดเอง
ครับ
อันนี้น้าเปิดแผลมันเองเหรอว่าวันนั้น
เออเปิดดิมันล้าวมันไม่
อ๋อน้าเปิดเลยใช่ป่ะ
เอาออกไงถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่จับ
อ๋อ อ่าโอ้โหแล้วอย่างนี้ข้างบนนั่นอะแผลเบลอเลยขนลุกว่ะตอนนี้รอยนี้เป็นไงฮะใกล้เสร็จยังฮะช่าง
อ่าตอนนี้เหลือแค่แต่ง
เหลืออ๋อแต่ง
อ่า
ช่างมืออาชีพนี่เขาเก็บสองคนก็รอบห้องนะ ถือว่าสุดยอดมากนะโอ้โหนี่อุปกรณ์เข้ามา แบกกันขึ้นมายังไงวะเอาเรื่องนะ
เนี่ยปูน
สัดส่วนยังไงครับปูนสัดส่วนยังไงครับ
ซ้ำแค่ผสมน้ำ
เอาแค่ผสมน้ำแค่
เออถ้าชอบแข็งก็ใส่น้อย
อ๋อชอบแข็งใส่น้อย
เออ เออใส่น้ำน้อย
อ่า
ฝุ่นเข้าปาก
ถ้าชอบมันอ่อนก็แบบเหลวก็ใส่น้ำเยอะ
อ่า
อยู่ที่ส่วนผสมแค่ผสมน้ำเฉย
อ่า
ทนเอาไม่ได้เหรอพ่อ
เดี๋ยวเรามาดูเขาจะกวนยังไง
ต้องต้องต้องปั่น
อ่าอุปกรณ์อันนี้ก็ไปเบาแรงนะ
ครับผมเครื่องทุ่นแรง
ตายลง
โอ้มันละเอียดเลยนะ
ไม่ใช่ดิคุณ
อ๋อ นี่มาแล้วเสร็จแล้วเอาเลยครับ
ลงให้ยายครับ
เอานี้ครับ
ครับผม
นี่ครับอ่าเป็นลูกมือแล้ว นี่เป็นลูกมือให้ด้วย
ไปใช้เมียแล้วมันเนี่ย
เอออ๋อมันไม่ใช่ปูนปกติอะ
ปูนกาว
แล้วมีปูนอะไรไม่ดีบ้างไหม
ปูนเยอะแยะ
จริงเหรอปูนดัง
มีหลายยี่ห้อ
หลายยี่ห้อ
ไอปูนดังๆนี่มีไม่ดีบ้างไหมอยู่ที่เราใช้อะถ้าเราเก่งมันก็ดี
อยู่ที่เราใช้อย่าอย่าไปโทษของไม่ได้
นี่
ถ้าฝีมือเราดีอะไรมันก็ดีหมด
<laughs> ช่างเทพช่างเทพช่างเริ่มเปิดบาดแผลต่อไปนี่ผมคิดว่ามันเล็กนะเนี่ย
คงไม่ได้ถ้าคนไม่เข้าใจที่เขาทำมาก่อนอ่ะเขาจะแปะเลย
เออ
จากนั้นไม่จบ
ไม่จบใช่ไหม
เออถ้าเราทำแบบนี้จบ
อ๋อ
พอมันมีแผลมาจากข้างในไง
ผมนึกว่ามันเล็ก
อืมเราจะเห็นว่ามันเล็กๆไม่ใช่
โอ้โห โคตรใหญ่เลยทุกคน
ถ้าเราเปิดแล้วมันจะกว้าง
โอ้โห
มันจะลึกต้องทำให้ละเอียด
อันนี้ทำด้านนอกใช่ไหมฮะ
ทำยากไหมนี่
ยากใช่ไหมฮะ
<laughs> มันติดอ่ะ
โอ้นะต้องรูดใหม่หมดเลยช่างบอกว่าชั้นยิ่งต่ำทุกคนหลังจากช่าง หลังจากช่างออกไปข้างนอกเนี่ยเขาเขาทำมาหลายชั้นเขาบอกว่าแผ่นดินไหวรอบเนี้ยชั้นที่อยู่ต่ำๆอ่ะจะแตกน้อยกว่าชั้นสูงๆเพราะว่ามันคงเป็นช่วงกลางอาคารกลางอาคารมันเลยแบบหนักเปิดงั้นเลยเหรอช่าง
ครับ
ช่างเอาเลยทำเลยช่าง เนี่ยทุกคนเอางี้ดีกว่ามียูทูบเบอร์ช่องไหนถ่ายตอนช่างก่อสร้างมึงไม่มีผมก็พยายามถ่ายให้ทุกคนดูได้แบบทุกขั้นตอนแต่ตอนนี้แบบเออพอเขาขูดปุ๊บฝุ่นเริ่มลง เดี๋ยววันนี้ได้เลิกดูดฝุ่นใหม่ทั้งห้อง
One hour later.
ตอนนี้ก็เที่ยงวันเป็นที่เรียบร้อยฮะแผลเสร็จแล้วฮะด้านบนโอ้โหเริ่มแห้งฮะเดี๋ยวเราจะได้เวลาลงมือแล้วนะเดี๋ยวผมไปดูด้านนอกก่อนโอ้โหเก็บรายละเอียดยับยับโอ้โหนี่ทุกคนนะแป๊บเดียวเนี่ย กระจุยกระจายใช่ฝุ่นมันเยอะมากถามแล้วเมื่อกี้โดยรวมก็ซ่อมมันนี้วอลเปเปอร์อีกสรุปโดนเหมาไปประมาณเป็นหมื่นนะทุกคนหมื่นเกือบสองหมื่น เอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวรอถึงคิวผมทำฮะนั่งจนง่วงฮะเดี๋ยวเจอกัน ไหนช่างมาตาผมยังทำไงครับ
ใช้ออกก่อน
แซะออกหมดเลยนะขาวๆ
อืม
อยากจะทำลายมานานแล้วเห็นช่างทำมานานกันเลยนี่นะตามรอยนี่นะแซะเลยนะ
แซะเออแซะไป
โอ้โหแข็งว่ะโอ้โหไม่ง่ายนะเนี่ย
อ่า
นี่โอ้โห ไม่ใช่ผมงัดงัดอยู่ตึกซุดนี่ไม่เอานะอุปกรณ์เลยเด้เนี่ยแหละทางของผมทำลายห้องตัวเองแหละ
อ่านั่นแหละพอได้ละเปิดไปได้เลยอ่า
แต่ผมเห็นเขาบอกอยู่นะว่าวอลเปเปอร์สีนี้ไม่มีขายแล้ว
ถ้าเราไม่เปิดขนาดนี้ก็ไม่ได้
โอ้โหโอ้โห
ระวังเลย
ช่างห้องผมจะเป็นไรปะเนี่ยโอ้โหทุกคนเอ้ยผมนึกว่าห้องแข็งแรง คือสภาพเหมือนตอนผมผ่าตัดนะทุกคนต้องแบบเอาเนื้อร้ายออก
ไม่จริงเลย
เนี่ย มันคือโอ้โห
ไม่อยากจะพูดเลยตัวนี้งานว่าเป็นงานเล็กๆเป็นงานใหญ่เลยเนี่ย
อันนี้ใหญ่เลยเหรอ
ใหญ่เลยเนี่ย
ตอนแรกคิดว่าเล็กเหรอ
เออตอนแรกแล้วมันเป็นแผลแบบธรรมดา
เหมือนเหมือนมันเป็นแค่ปูนใช่ป่ะแล้วเนี่ยเนี่ยข้างในเหมือนมันเหมือนจริงๆมันมีเสาข้างในอีกป่ะช่างแล้วอันนี้มันแค่ built-in
ตัวนี้มันจะเป็นตัว
อันนี้คือเสาหลักอาคารเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่เสาหลังคานจะแข็งกว่านี้ตัวนี้มันเป็นแค่แผงนั่นน่ะแผงผนังเฉย
ไม่ ถ้าเสาอาคารอย่างนี้นี่วันนั้นไม่น่ารอด
ไปแล้วไปแล้ว
น่าจะไปตั้งนานแล้วนะ
ไปแล้ว
มาดูความแตกต่างของเนื้ออันนี้คือเนื้ออ๋อผสมแล้วผสมกับกาวไปเลย ฝีมือ ต้องอัดจนแน่นนะนะ
อ่า ไม่ใช่เล่นๆนะ
อาชีพที่สำคัญจริงๆนี่วิศวะสถาปัตย์สำคัญนะแต่มันต้องสัมพันธ์กับช่างด้วยคนที่ลงมือทำนะ
มันต้องคนที่ทำมือจริงอ่ะ
แบบช่างไงมาละตัวจริงกระทิงแดงอ่ะ
เรา อืม อ่าเราอยู่มาหลายปีไงเราจะรู้ว่าจะแก้ไขแบบไหน
ช่างอยู่มายี่สิบปีนะ
มืออาชีพแล้วแหละ
ก็ตั้งแต่ผมเกิดอ่ะก็ตั้งแต่ผมประมาณสักเจ็ดแปดขวบอ่ะช่างเริ่มเป็นช่างแล้วดูดูดู
มันร้าวไปถึงข้างในเลย
นี่ถ้าเป็นอาการคนป่วยนี่ถือว่าสาหัสเลยป่ะช่าง
สาหัสสาหัส
ไอซี ยู เลย
เพราะกระดูกร้าวไป
อ๋อกระดูกร้าวช่างมีชื่อท่าไหมเวลาทาเนี่ยมีท่าไหม มีไหม
ไม่มีหรอก
มีไหม แบบฤาษีบทด้วยไม่ใช่
มันคนละเรื่องไงเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยช่างรู้ด้วยเด้ขำนะโอเคเอาของช่างทำต่อทำต่อข้างนอกนี่เตรียมแล้วนะเตรียมโยนเข้ามาแล้วใช้สมาธิอยู่ข้างนอกช่างว่าเสร็จยังไงเนี่ย
เออตัวนี้ไปเกาไว้ก่อน
เกาไว้ก่อน
รอให้ปูนมันเซฟตัวแล้วมันแล้วค่อยมาแต่ง
งานใหญ่นะทุกคนไม่ใช่งานหยาบงานใหญ่เลยโอเคไปเดี๋ยวรอดูแผลต่อต่อไป
มาถ่ายรูปแผนนี้ด้วย เยอะมากเลย
เอาแล้วอุ้ยแต่ละรอยประมาณสองสามฝ่ามือ วันนี้จะเสร็จไหมนะเสร็จแต่ช้าไม่เป็นไร
ไม่ใช่ถ้าเรารู้วิธีมันก็ไม่ยากแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เป็นช่างนี่เราจะทำแบบมั่วๆไปเลยแบบเขาอ่ะ
อ่ เนี่ยใส่ใจรายละเอียด
นี่แหละเขาเป็นช่างเราต้องรับผิดชอบ
นี
ไม่ใช่ไปทำได้เงินคนละจบ
่ นี
มันเสีย่ชื่อเอาแบบนี้แหละถ้าคนอื่นเขาจะแบบลักไก่ไปเลยนะเนี่ยเขาเอาความง่ายเขาเขารับเหมาเป็นห้องใช่ไหม
เออ เออ เออ
อันนี้เราไม่ไม่ใช่อย่างนั้น ทำต้องทำให้มันดีอย่างในกรุงเทพนี่ไม่มีใครสู้แล้วผมเป็นมือหนึ่งเนาะ
โอ้โห เออ นี
เอาเรื่องงาน
่
skim น่ะไม่มีใครแข่งแล้ว
เออ ไม่มีใครแข่งแต่ทุกคนย้อนกลับไปภาพเมื่อตะกี้นี้
ว่าเป็นงานเล็กๆเป็นงานใหญ่เลยเนี่ย
ไม่คณามือเขาจริงๆว่ะชายคนนี้
เนี่ยเพราะว่าเราทำตัวล่างกับตัวนี้ให้มันเสมอ
อ่า
บัดนี้เขาติดวอลเปเปอร์มันจะได้สวยมันจะเสมอกันถ้าเราไม่ถ้าเราไม่แก้ตรงจุดอ่ะมันจะเป็นเขิกมักง่ายเขาจะเอาแบบนั้น
อ่า
อันนี้ถือว่าเราต้องทำแบบลำลำบากแต่คนมาที่หลังจะง่ายถ้าเป็นงาน
เออ ลำ
skim นี่ถ้าคุณเก่งจริงอ่ะมันจะแผลมันจะเรียบอย่างนี้
อ่า
เหมือนเราลงเนี่ยแล้วเหมือนลงสีอ่ะ
อ่า
เออลงสีแล้วมันจะไม่เป็นเขิกเป็นคลื่นอ่ะ
คำว่าเขอะก็คือขึ้นขึ้นยุกยิกยุกยิกอ่ะ
เออคลื่นอ่ะเออแค่เป็นขยักขยักอ่ะ
อ่า เป็นขยัก
ดีแล้วเนี่ยที่ได้ผมมาทำห้องเฮีย
ทำไมฮะ
มันผมทำสวยผมทำสวย
เออ
และแข็งแรงด้วย
ไม่ต้องเรียกผมเฮียหรอกเรียกไอ้หนูไอ้หนุ่มก็ได้
เฮียโอ้ยระดับนี้แล้วเนาะมีคนดูอยู่นี่เนาะ
โอ้ย ขอเขาอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยคนไม่มีตังค์จะได้อยู่เหรอ
เฮ้ย ไปฮะ เดี๋ยวให้ช่างเขาทำต่อตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงยี่สิบสองนาทีทุกคน ไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จกี่โมง โอ้โหช่างนะงาน skin จริงเว้ยทุกคน นี่นั่งคุยว่าเบี้ยวนี่เหลี่ยมมาแล้วเมื่อกี้ผมลบเหลี่ยมมาแล้ว
จริงเหรอยังไม่ได้แต่งเลยนะ
เออ นี่ยังไม่แต่งเลยเหรอช่าง
อ่า
เฮ้ยงาน
ยังไม่ได้แต่งถ้าแต่งก็คมอยู่นี่อีก
เออคมอ่ะผมขอแบบเอาเอาหมูมาหั่นได้ช่าง เอาหมูมารูดแล้วขาดอ่ะขอคมๆเลย
แต่ผมกลัว
เออตลกว่ะ
มันคมจัด
เออ มันคมจัด อันนี้เสร็จยังช่าง
ยัง
ยังอีกเหรอ นี่ด้านนอกหน่อยดูด้านนอกดิ ด้านนอกนี่จะออกเป็นแบบแนวงานไว งานฝีมือ นี่นะทุกคนพอฉากว่าจะเป็นอย่างนี้ คือข้างนอกมันไม่ค่อยซีเรียส เดี๋ยวเขาค่อยเก็บรายละเอียดได้ ถึงจุดที่ช่างจะเก็บรายละเอียดแล้วนะทุกคน งานเนี้ยบงานเนียน
เป็นงานแต่งละ
งานแต่งแล้ว
อืมแบบว่า
เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ไหนอะพี่
แปลว่าขอค่าดองอ่ะพูดง่ายๆอ่าเริ่มขอแล้ว
ขออะไรนะ เริ่มขอ
ค่าดอง
อ๋อ ขอค่าดอง
เออก่อนแต่ง
อ๋อ ก่อนแต่ง <laughs> ผมชอบนะเวลาเขาทุบฟับทุบฟับ อืม พวกนี้ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะแห้ง
รอให้ปูนเซ็ตตัวก็นานอยู่นะ
นานอยู่ใช่ไหมมาฮะ สถานีต่อไปครับ ช่างใหญ่ผม
ไม่น่าเลย
นี่นี่นี่มันคือตรงนี้ เนี่ย ลากยาวเลยนู่น
โอ้
อันนี้เราควรเอาน้ำอะไรมาลอกไหมครับหรือไม่ต้อง เวลาช่างคุยกับผมช่างหันหน้ามาคุยกับผมก็ได้
<laughs>
ช่างไม่ต้องเขินหรอก
ไม่อยากเข้ากล้องไง
เฮ้ย ช่างต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย เดี๋ยวสรุปมีลูกค้าช่างมาเม้นเต็มเลยโอ้ยช่างคนนี้เก่งจริงทำมายี่สิบกว่าปี
เขาก็เก่งอ่ะ
ก็จนยี่สิบปียังทำไม่เสร็จเลยไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่ายี่สิบกว่าปีทำได้แค่นี้เลยใช่ไหม
เออ นี่ช่างเขาบอกแล้วนะทำไม่ดีไม่คิดตังค์ฮะ
ก็ ใช่
ช่างผมไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่มันไม่ช่างเขาโคตรเก่งเลยผมชอบช่างคุยเก่งมากเออเนี่ยเดี๋ยวให้เขาเก็บรายละเอียดอะผมไม่กวนเขาแหละตอนนี้ด้านนอกเสร็จยังครับ
อ่าแต่แต่
ลงสีลงสีแล้ว
ข้างนอกลงสีแล้วนี่โอ้โหนี่ออกอุปกรณ์ใหม่นะ
เขาพูดมากไปหรือเปล่า
โอ้ยเนาะฝนตกอะ
ฟ้าฟ้าลงโทษละ
ฟ้าลงโทษเลยมันจะแห้งทันไหมบ่าฝนตกเงี้ย
ไม่แห้งทันหรอกมันแห้งมันแห้งช้า
ป่าไม่ให้กำลังใจกูเลยเอาให้ป่าทำฝั่งนี้งั้นเดี๋ยวผมออกไปดูข้างนอกต่อแล้วอ่ะโห
อ่า
ตกหนักนะเนี่ยโหยตกแรงมากทุกคนเข้าในฮะให้เขาทำตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากเดี๋ยวเจอกันตอนช่างทำเสร็จฮะเดี๋ยวผมสรุปเวลาให้กี่โมงไปมาทุกคนตอนนี้ห้าโมงสามสิบสี่งาน skin งานสีโอ้โหยืนเท่เลยนะช่างนี่ดูเท่จริงๆนี่เขากำลังมองผลงานของเขานะครับช่างฝีมือระดับตำนานช่างมีความเห็นอย่างไรกับสีแบบนี้
โอ้ยังไม่ได้ลงมันยัง
อ๋ออันนี้คือยังไม่ลง
เออ
เออสีมันไม่ตรงอ่ะดิป่ะ
อ๋อยังไม่ได้ทา
อ๋ออ๋อนี่ครับ
แยกการเฉยแยกการเฉย ลงมันก็เป็นเนื้อแบบนี้แหละ
อ่า
ถ้าลงอ่ะ
อันนี้มันยังไม่เนียบยังไม่เนียบ
เออยังไม่เนี้ยมันยังเป็นด่าง
แต่วันนี้ไม่เสร็จแน่ๆแต่งานกำพงกำแพงนี่ผมให้เลยนี่ เนียบอยู่เนียบทำกันสองคนนะเก่งเสร็จจริงๆครับ หกโมงสิบหกนาทีขอบคุณนะครับพี่เจอกันครับคุณอานะครับนะเดี๋ยวเจอกันครับพรุ่งนี้เขาจะกลับบ้านกันแหละเจอกันพรุ่งนี้เช้าคุณนายครับ ย่ำรุ่งเช้าวันที่สองดูเหมือนคุณลุงคุณป้าจะไม่ได้มานะหน้าผมนี่ก็คือเพิ่งตื่นเลยฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนิดๆนะฮะก็มีช่างคนใหม่มาอันนี้เป็นระดับปรมาจารย์วอลเปเปอร์ทำนานไหมพี่วอลเปเปอร์
สามชั่วโมงครับ
สามฮะ
สามชั่วโมง
จริงไหม
ครับเพราะมันมันลอกยากเห็นไหมครับมันลอกได้แค่ทีละชิ้น
ถามจริงสามชั่วโมงเลยนะพระเจ้าช่วยผมนึกว่าแป๊บเดียวเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เขาจะทำเสร็จตอนกี่โมงนะอันนี้จะยากหน่อย
มันมันมันลอกยากลอกได้ทีละชิ้นเพราะปกติจะลอกออกมาเป็นแผ่นได้แต่ถ้าอย่างนี้นี่เสียเวลาในการลอก
ครับ อ่า
<laughs> ใช้เวลาในการลอก
ลอกหมดนี่เลยเหรอ
ลอกหมดทั้งแผงเพื่อที่จะเปลี่ยนใหม่
ถามจริง
ครับ
โหทุกคนเดี๋ยวผมตั้ง timelapse ให้ดูเลยอันนี้น่าจะงานหยาบดูพี่เขาทำทุกคนไปเดี๋ยวรอดู timelapse กัน โอ้โหเมื่อกี้นี้ที่ทุกคนเห็นนะมันคือฟุตที่ผมนั่งแกะวอลเปเปอร์เองจริงๆนะประมาณยี่สิบนาทีได้จะดูสิ่งที่เกิดขึ้นครับช่างลอกเสร็จแล้วฝั่งหนึ่งแต่ผมยังลอกไม่เสร็จเลยฝีมือช่างนี่กี่ปีแล้วพี่
เกือบสิบปี
โอ้โหถึงว่าว่าแบบเขาระดับปรมาจารย์นะเพราะเมื่อวานนี้ผมก็เจอปรมาจารย์เหมือนกันสายเขาบอกว่าเขาเป็นที่หนึ่งของกรุงเทพงาน skin
ในกรุงเทพนี่ไม่มีใครสู้แล้วผมเป็นมือหนึ่งเนาะ
ผมถามพี่หน่อยไอ้พวกรอยพวกนี้ถือว่ามืออาชีพป่ะพี่หรือว่าเฉยๆทั่วไป
ไม่ค่อยรู้ครับเกี่ยวกับ skin ผนัง
อ๋อ ไม่ถ้าถ้าพี่ดูอย่างเงี้ย
แล้วเขาซ่อมก็ติดได้ง่าย
อ่าโอ้เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องทาสีโอ้แต่ทุกคนดูนะเบื้องหลังวอลเปเปอร์นะมันจะเป็นประมาณนี้มันก็จะเป็นกำแพงขาวๆโล้นๆที่ลงกระดาษนะทุกคนก็ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสามสิบหก เดี๋ยวเรามาดูวันนี้ก็ไปแบบเร็วๆวันนี้ระหว่างรอก็หาอะไรกินรอกับข้าวรอช่าง เช้าเราต้องเช็คนะทุกคน นี่ครับ ขาดไม่ได้เนี่ยเราตื่นตอนไหนเราก็กินตอนนั้นนั่นแหละจบง่ายๆไม่มีอะไรยาก สิ่งสำคัญ เราจะได้มีพลังไปลอกวอลเปเปอร์ต่อ อร่อยมาก ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นนะทุกคน หนึ่งซองนะโปรตีนยี่สิบสี่กรัมหนึ่งร้อยสามสิบแคลอรี่ zero sugar zero cholesterol และที่สำคัญมีข้าวโอ๊ตอบแห้งให้ด้วยนี่ เอาไปใส่ด้านในก็ได้หรือไปเคี้ยวเล่นก็ได้ มาทุกคนหลังจากเราทำกับข้าวกินเสร็จปุ๊บพี่ช่างก็เริ่มลงวอลเปเปอร์แล้วนะครับดูใกล้ๆ อ๋อเสร็จแล้ว โอ้โหตอนลอกอย่างนาน ตอนแปะแป๊บเดียว
ตอนรอบใช้เวลา
อ๋อ โอ้โหโหดอยู่นะ อันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแผ่นหนึ่ง
โอ้แต่ปัญหาคือมันตรงต้องลอกหมดเนี่ยเด็ก
ทำความสะอาดง่าย
โคตรโปร โอ้อุปกรณ์เขาเยอะอยู่แล้วนะงานเขาจะคนละแนวกับเมื่อวานแล้วตรงนี้นี่ต้องลอกหมดเลยป่ะพี่
ต้องดูลายก่อน
อ๋อโอเค
ถ้าถ้าสีต่างกันต้องลอกทิ้งติดใหม่
และแล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับเราจะต้องทำการลอกหมดเลยอ่ะพี่หมดเลยอ่ะฮะมีตรงไหนผมทำได้พี่บอกนะ
ได้
ได้โอเคงั้นผมว่าผมคงต้องพักแล้วแหละผมคงต้องพักก่อนเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยมันเหมือนเป็นงานที่แบบต้องช่างคนเดียวน่าจะเฟี้ยวกว่าโอเคฮะทุกคนก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเสร็จกี่โมงนะเพราะว่าเอาจริงๆเราเริ่มสตาร์ทตั้งแต่เมื่อวานประมาณสิบโมงนะตอนนี้ก็ครบแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะทุกคนก็นั่นแหละฮะแต่ช่างเขาโปรจริงว่ะชอบ เฮ้ยเร็วเฮ้ยเสร็จแล้วพี่ลุยครับ มาเดี๋ยวผมต้องรับผิดชอบด้านในนะทุกคนเพื่อความรวดเร็วในการซ่อมนะฮะเริ่มจากไหนดีวะ นี่เลยแล้วกันเดี๋ยวผมลอกก่อนแป๊บนึงมานี่นะทุกคนผมว่าคลิปเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนมากๆนะที่บ้านหรือว่าคอนโดเกิดความเสียหายนะวิธีการลอกวอลเปเปอร์ง่ายมากทุกคนแค่เรามีคัตเตอร์ใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยๆลอกค่อยๆไล่ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกดีนะสำหรับผมอะจริงๆนี่อยากจะโทรเรียกคุณซีซีมาช่วยเลยนะฮัลโหลคุณซีซีมาช่วยหน่อยได้ไหมครับเป็นงานที่คุณป้ากับคุณลุงเมื่อวานทำไว้ก็คือเขาซ่อมตรงนี้ถือว่าโดยรวมก็เอาจริงอะถ้าผมต่อยแรงๆแตกโป่งมากเลยนะเรามานั่งไล่ลอกกันว่าเราจะใช้เวลานานขนาดไหนเดี๋ยวผมจะตั้ง timelapse ไป มาทุกคนงานหยาบครับ เดี๋ยวผมจะต้องช่วยเขาลอกนะ หมดนี่เลยนะวอลเปเปอร์เนี่ยทั้งห้องแบบทั้งห้องจริงๆนะทุกคนยันนู่นอ่ะต้องใช้เวลานานมากๆนะก็เดี๋ยวผมจะช่วยเขาพังๆนะทุกคน ซึ่งอันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกทีหนึ่งตอนขั้นตอนการทาสีแปะแล้วก็จบคลิปนะทุกคนเพราะว่าเอาจริงๆผมไม่คิดว่ามันจะวุ่นวายขนาดนี้เพราะตอนแรกคิดว่าแบบเออตรงนี้ตัดแปะได้ตัดแปะได้สรุปเขาไม่มีสีก็ต้องลอกวอลเปเปอร์ใหม่ทิ้งทั้งผืนเลยนะก็เดี๋ยวเรามาทำแบบกันเดี๋ยวเราจะช่วยเขาเหนื่อยมากตื่นแต่เช้าไม่ได้นอนเลยมาฮะทุกคนหลังจากผมแกะตรงนั้นเสร็จใช่ไหมตอนนี้ข้างนอกพี่เขาทำเสร็จหมดแล้วฮะ โคตรเร็วเร็วจัดนี่ทุกคนดูรายละเอียด detail เอาเรื่องนะนะทำคนเดียวเลยนะทุกคนนี่ดูเมื่อวานมุมนี้เละๆเขาเคลียร์จนแบบเคลียร์ใหม่หมดแต่ปัญหาคือนี่ฮะ เมื่อวานช่าง skin มือหนึ่งผมทาปูนล็อกประตูไว้โอ้โหอันนี้ต้องแก้ใหม่ลูกพี่ใหญ่ผมเล่นซับประตูเปิดไหมอ้าว เดี๋ยวเรามีสถานีต่อไปฮะในห้องก็ใกล้เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูเลยไปลุยกันต่อเนี่ยทุกคนโอ้โหผมเพิ่งรู้ว่าวอลเปเปอร์นี่เขาบอกว่ามันมีเยื่อบุด้วยนะคนแพ้ฝุ่นมันจะแสบจมูกแต่ตอนนี้ผมก็เป็นคนแพ้ฝุ่นนะแต่ยังไม่แสบถือว่าโชคดี นี่ทุกคนดูนะผมเริ่มพร้อมช่างนะแต่ดูช่างนะทุกคนช่างนี่คือแบบจะเสร็จแล้วอะเขาลอกทีเป็นปื้ดเลยของผมลอกทีก็จึ้งก็จึ้งก็จึ้งช่วยช่างได้ประมาณ
ไม่ได้เยอะ
สองนาทีครับช่างได้สองประมาณสองนาทีไปเดี๋ยวรอพี่ช่างเขาลอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูเขาจะใช้เวลาปูนานขนาดไหนใกล้จะจบแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองสี่สิบเก้านะคิดว่าน่าจะเสร็จประมาณนักสี่ห้าโมงไม่น่าเกินนี้ละมั้งครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันโอเคฮะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามยี่สิบหกนาทีนะเราก็ทำการลอกเจ้าวอลเปเปอร์ออกหมดเกลี้ยงนะฮะเนี่ยดูแล้วต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเตรียมวอลเปเปอร์นะฮะก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันว่าเขาเตรียมยังไงให้แอบดู เตรียมครับนี่เราก็ จะมีการวัดนะทุกคนวัดว่ายาวเท่าไหร่ขนาดขนาดไหนแล้วเดี๋ยวเขาจะแปะพรึบเดียวเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูว่าเขาทำเร็วขนาดไหนแล้วเดี๋ยวถ้ามีบางส่วนแบบแบงค์ปีพอจะทำได้ก็เดี๋ยวจะทำนะแต่บอกตามตรงว่าเมื่อกี้แค่แงะวอลเปเปอร์นี้ก็มือพองอ่ะทุกคนที่สุดโหดของเราแต่วันนี้วันนี้พี่วันนี้พูดไม่เก่งแต่ฝีมือไม่ธรรมดาวันนี้แต่เมื่อวานก็ไม่ได้ไม่เก่งก็เก่งแหละแต่คุยเก่งมากผมยังฮาว่ะเอาเลยครับเอาเลยให้พี่เขาทำให้พี่เขาทำตั้ง timelapse ให้ดูว่าทุกคน timelapse อันนี้จะเป็นรวมทั้งหมดสิบนาทีนะเรามาดูว่าพี่เขาจะทำเสร็จหรือเปล่าไป ใกล้แล้วนะพี่นะ
ใกล้แล้วครับ
มาอ๋อปึ๊บปึ๊บโอ้โหนี่ตรงมุมด้วยนะเหมือนง่ายนะไม่ต้องโลกพี่ไม่ต้องโลกไม่ต้องโลก โอ้โหโคตรเร็วทำไมตาผมเดี๋ยวในกล้องทุกคนเห็นปะมันเป็นแบบเหมือนมันเหมือนมิติมันแบบเหมือนมันเป็นอย่างนี้ไปเลยเหมือนมัน curve เอ็นไปเลย มีใครมาครับเนี่ยโอ้โห ผมเพิ่งถ่ายคลิปไปนึกว่าหนีไปแล้วนึกว่ากลับบ้านไปแล้วช่าง
โจรโจรโจร
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวแขวนผ้าม่าน
อ่าโอเคครับฝากแขวนด้วยครับพี่เอาบันเทิงหน่อยแล้ววันนี้ผมเงียบมาทั้งวันแล้วเนี่ยช่างวอลเปเปอร์ไม่ค่อยคุยเลยเต็มที่กับงานเกินนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ before after เลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย before after เลยนะเนี่ยช่างเอาเรื่องเอาเรื่องรอดูโอ้ยน่ารักมีเก็บด้วยขอบคุณครับดูเขาทาสีว่าวันนี้จะงานเนี้ยบขนาดไหนพอเขามาปุ๊บผมก็มีสีสันเลยขอบคุณครับช่างทีมที่หนึ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเจอครับพี่สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับถึงตาผู้รักเงินล้าน <laughs> ตอนนี้เขากำลังวุ่นอยู่ด้านนอกฮะอ๋อเป็นไงบ้างครับด้านนอกอ๋องานเร็วฮะสองคน
One hour later.
จริงเหรอ
คุณลุงในตำนานเราทำเสร็จแล้วครับใช่ไหมครับลุง
ยังนิด
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ไหนผมขอดูหน่อยเออโอเคดีกว่าเมื่อวานเยอะเลย
<laughs> คนหล่อได้ถึงให้ทำให้สวยไง
เออ เออเท่เลยลุงเอาทุกคนเอาเป็นว่าคลิปก็จะจบบริบูรณ์แล้วนะเออก็ขอบคุณคุณป้าที่มาทั้งสองวันนั่นแหละฮะก็จบคลิปดีกว่าทุกคนสำหรับการซ่อมห้องหลังจากเกิดเหตุเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะด้วยมือตัวเองบางงานก็นั่นแหละฮะก็เก็บงานเนี้ยบนะทุกคนมุมสันล่ำซำอะไรคุณลุงเขาก็เนี่ย เก็บเสมือนใหม่ถือว่าทำได้ดีทั่วห้องเลยก็แผลทั้งหมดประมาณเกือบยี่สิบจุดนะทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาฮะแล้วเจอกัน อี พี หน้าหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะว่าวิธีผสมปูนฉาบกำแพงลอกวอลเปเปอร์นะน้องๆหนูๆดูเผื่อบ้านใครแบบมีปัญหาเล็กๆน้อยๆก็อาจจะสามารถซ่อมแซมทำเองได้ที่บ้านนะทุกคนก็บ๊ายบาย